สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคะหลายๆคนคงจะเป็นวันหยุด ส่วนเราทำงานเหมือนเดิมนะคะ เราเพิ่งเลิกงานตอนตอนทุ่มหนึ่งตอนนี้ทุ่มสามสิบห้าเราเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชุด เอ่อจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานแล้วก็ผู้จัดการนะฮะ ตอนนี้สภาพห้องของอีฉันก็คือรกรุงรังมาก เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาเคลียร์ทีหลังนะคะ สภาพ ไม่ไหว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้ว ที่ The Prom ดินแดง The Prom ดินแดง มันจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย เรามากินลักกี้ซุกี้นะวันนี้ คิวยาวมาก ดูคนเยอะมากเลยไม่รู้ว่า ผู้จัดการเราได้คิวที่เท่าไหร่นะ เข้าไปหรือยังก็ไม่รู้ อะไรไงพี่เสริม เฮ้ยพี่เสริมนะ พี่ชัยอะพี่ <laughs> มาหอดแล้วคิวยาวแฮง อ้าว คาดพี่เขาแป๊บเดียวหาพี่เขาไม่เจอ โอ้ วันนี้เราอยู่ลึกมาก หวยที่ออก สี่สาม ลักกี้ซุกี้ครั้งที่สองที่เรามา ที่นี่ดูสะอาดมาก ชอบแสงสี ความแดง ความจีนจีน แล้วก็อร่อยด้วยนะ วันนี้เรามาเหมือนเดิมสี่คนเหมือนรอบที่แล้ว วันนี้ผู้จัดการเขาใจดีนะคะ เขาจะเลี้ยงก็เลย มากินกับเขานะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงเราก็เอานะคะ ต้มไปเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี
ถ้าไปตื้อตื้อตื้อไปยอมรับว่า แต่อันนี้ไม่ค่อยย่อยสาร
อันนี้ appetizer ทานเล่น จะมีกุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายทอด
เดี๋ยวพันค่อยเอาลงไป
น้ำจิ้มสูตร
กุ๊กไก่ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวโดนไล่ออกก็เพราะว่าคลิปอีกุ๊กไก่นี่แหละ
ยังไม่ถึงไหนอะเราอิ่ม sausage อืม มีชีสข้างในด้วย เนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับพี่นคร
เชิญนั่งเลยครับพี่นคร
มาเร็วมาก
เอากวางตุ้งหรือว่าไข่หลังกวางตุ้งอร่อยกว่า ขอบคุณพี่นครที่เลี้ยงนะโอ้โหใจดี
อืม เดือดจัด บันเทิงบรรเลงผัก เรามาเพิ่มน้ำหนัก ทีมงานกินอิ่มแล้ว นี่เชียร์จ่าย กินอิ่มแล้วกลับได้
เอ
คนที่ต่อคิวต่อไปก็ยังเยอะอยู่นะทุกคน
ศูนย์เก้าศูนย์เอศูนย์เก้าศูนย์ขอเชิญหมายเลข เอศูนย์เก้าศูนย์
กลับแล้ว ไม่ใช่ทุกคนกลับแล้วนะขอบคุณมากนะคะ
ขอให้ฉันถูกหวยนะ
<laughs> ถูกหวยถูกหวย